สวยสยอง สองสาวสุดฮ็อตชวนกันแต่งผี แบบนี้กลัวดีไหม แบบนี้กลัวดีไหม เมื่อสองสาวจากละครรากแก้ว เก้า สุภัสสรา และคริส หอวัง ชวนกันมาแต่งผีเป็นปีศาจแสนสวยสองคน รับเทศกาลฮาโลวีน โดยสาวเก้าโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า Happy Halloween อย่าเพิ่งรีบตาย นี่เพิ่งเริ่ม งานนี้หนุ่มๆบอกไม่รู้จะกลัวหรือจะเขินกับผีสาวสุดแซ่บทั้งสองรายดี เห็นได้จากคอมเมนต์ จะวูบ หมายก๊าด อยากโดนเธอทำร้าย